ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้ไม่ได้ออกไปหาผึ้งหามิมครับผม ฝนตก ตั้งแต่หัวค่ำครับ เกือบแจ้งเนาะ ก็เลย ว่า กลัวมัน หาไม่เจอมันไม่ออกหากินอย่างเงี้ยครับผม มันจะดุดา กลัวไม่มีน้ำดา ก็เลยไปบ้านครับ ไปบ้านพ่อครับอยู่ตรงนู้น ไปเผาไอ้ หน่อไม้ครับ ไปเผา กอหน่อไม้ไว้ ฝนตกใส่ เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วครับผม ก็เลยไปดู ก็ไปได้หน่อไม้มาครับผม ก็เลยว่าจะมาถ่ายคลิปทำ ปอกหน่อไม้แกงหน่อไม้แจกกินเนาะ โอเคครับผม นี่ครับ นี่หน่อไม้ที่ได้มาครับผม หน่อใหญ่ก็มีอยู่ครับ 3-4 หน่อ5 หน่อครับผม ตรงนี้ก็เป็นพวกที่ผมแบบเผาเนาะ เผาแล้วเป็นงอกครับ เผาก็หน่อโจดน้อยนะครับผม หน่ออ้วกขาวๆดี พอได้แกงอยู่ครับ ใครอยากกินไวก็ทำคือผมเด้อ เผากอแล้วลุด เผากอมันเลย ไม่เกิน 2-3 อาทิตย์ได้กินแน่นอนครับ แต่ระวัง เขาจะด่าเอานะ <laughs> โอเคครับ โอเคเริ่มปอกกันเลยครับผม ปอกเสร็จแล้วก็จะเรียกว่า เสียนเนี่ย ทำให้มันบางๆครับ ทำให้มันบางๆเอาไปต้ม วันนี้แกงกะทินะครับ นี่ครับ ปอกอะไรมาครับผม สวยงามครับ อ๋อสวยๆครับผม เดี๋ยวดูหน่อยมีไหม นี่ครับ หน่อน้อยเท่ากับหน่อโจดนี่แหละเนาะ สวยงามครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวปอกกันครับ ครับก็ปอกเสร็จแล้วครับผม ก็ได้พอแกงอยู่ดอกครับ แล้วก็ พอได้อยู่ ขั้นตอนต่อไปเขาเรียกอะไร ริ้ว หรือฝานบางๆครับผม แล้วก็เอาไปต้มครับ โอเคครับผม ก่อไฟเรียบร้อยครับผม นี่ ลงไปต้มเลยครับ ต้มให้มันจืดเนาะ เดี๋ยวจะ ต้มให้มันจืดเลยที่ได้ไป เอามาแกงครับผม โอเค เอาลืม ใส่เกลือครับผม ต้องใส่เกลือด้วยครับ ครับ แบบเกลือมาแล้วครับ ใส่ลงไปนิดหน่อยครับ ลองใส่เยอะครับผม รอมันเดือด ครับ ก็ต้มเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ต้มแล้ว จืดแล้วครับผม ก็เคี่ยมกันเลยครับ เคี่ยมแกงกันเลย มีกะทิครับผม กะทิ มีใบแมงลักครับ เนื้อหมูครับผม แล้วก็ พริกแกง อันนี้ใบยะนางครับผม ใบยะนางผมไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ผมหั่นแล้วครับ ใบยะนางโขลกใส่ก็นี่ครับ ข้าวสารแช่ครับผม ข้าวสารแช่ แช่น้ำ แล้วก็ตำ ตำใส่กัน แล้วคั่น ก็จะมาใส่ครับผม โอเค เดี๋ยว ตำ ใบยะนางเลยครับ แล้วก็สารที่แช่น้ำครับ ใส่ครับ โอเค ขออนุญาตตำแป๊บนึงครับ ครับ <coughs> ก็ตำเรียบร้อยแล้วครับ นี่ จะออกเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวก็กรองเอาแต่น้ำครับผม ไป จัดเตรียมกันเลย ครับ เริ่มขั้นตอนเลยครับผม ติดไฟครับ กะทิลงครับผม รอให้กะทิเดือดรอให้กะทิเดือดแป๊บนึงครับผม พอกะทิเดือดปุ๊บเราก็จะเอาพริกแกงลงครับผม แป๊บนึงครับ โอเคครับ <coughs> ตอนนี้กะทิแตกมันแล้วครับผม ใส่พริกแกงเลยครับ ใส่พริกแกงครับผัดพริกแกงครับผม แค่กะทิกับพริกแกงก็โอ้สุดยอดหอม <laughs> โอ้เผ็ดโผดไหมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวคอยให้พริกแกงมันสุกแป๊บนึงครับผม ครับ กะทิก็ ผัดพริกแกงเรียบร้อยครับผม ได้ที่ครับผม หมูลงไปผัดเลยครับ โอเคเดี๋ยว มันจะเยอะ ผัดหมูไปสักครู่ครับผม ครับผัดหมูได้ที่ครับผม แกงหน่อไม้ครับ ต้องใส่หน่อไม้ครับ โอ้ยหมูน้อยไปไหมนี่ พอดีแล้วครับผม คนครับ ขั้นตอนต่อไปครับ น้ำย่านาง น้ำย่านางครับ น้ำย่านางผสมเข่า ตำปนกันครับ เทลงไปเลยครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวตำยานางแล้วก็ใส่อีกทีครับ ครับขั้นตอนปรุงรสครับผม ก่อนอื่นก็ผงนัวครับใส่บนห่อนี่เลยไหม <laughs> ห่อเท่ากันนี่แต่ใส่บนนี่อร่อยมากครับ แต่อย่าเลยครับผม แค่นี้พอครับ อย่าอร่อยเยอะครับ รสดีครับผม รสดีโอเคครับ โอ้ย น้ำปลาร้าครับผม เดี๋ยวนิดเดียว ไม่ใส่ก็ไม่ได้ครับนี่แหละครับตัวอร่อยครับผม น้ำปลาร้า โอเค ปรุงรสผมปรุงทำนี่แหละครับไม่ได้ปรุงมากนะครับ เพราะว่าผมทำกับข้าวผมไม่ค่อยใส่ น้ำปลาครับผมไม่ค่อยชอบครับ ผมเป็นคนกินจืดเนาะไม่ได้กินเค็ม ชิมก่อนเค็มยัง โอเคครับผม เดี๋ยวรอมันเดือดสักครู่ครับ ครับได้ที่ครับขั้นตอนสุดท้ายเลยครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับผม นี่ ใส่ใบแมงลัก ปิดไฟครับผม ครับ สุดยอดครับผมแกงหน่อไม้ ใส่หมู ไปกินข้าวกันครับ ครับผม นี่ครับ แกงหน่อไม้ครับผม แกงหน่อไม้เนาะ ข้าวสวยร้อนๆครับ ชิมกันเลยว่าเป็นยังไงครับผม กินด้วยกันครับ สุดยอดครับ เอาละครับต้องขอตัวกินข้าวแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผม เซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ แกงหน่อไม้ยั่วๆจ้า